I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad.
อืม
After her there ain't no coming back.
อืม
Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up
เดี๋ยวเอาหลังกินกัน
Imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees.
นะ
I'm addicted to her
เออ
touching me, cause she got a bad little waist. And we tearing down this place, off the liquor that we chase. Got some egos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste,
อุ้ยน้ำค้างก่อนอืมอืมอืม
นี่จะดู ขณะนี้เวลาตีห้า ติดฝนจ้า รอเซียนมานะ ตอนนี้เซียนตู่ก็กำลังออกบ้านมานะ ฝนตก แต่เราจะไปเขื่อน ไม่มีอะไรมาขัดขวางการเดินทางของดวงดาวได้ฮะ ลุย very good อรุณสวัสดิ์ยามเช้าคณะนานักตกปลาทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะ โดยวันนี้เรากะว่าจะไปตีเหยื่อปลอมที่เขื่อนกิ่วลมนะ วันนี้กะจะไปลงเรือนะ เมื่อวานอากาศดีดี ฝนไม่ตก แดดออกลำไรลำไร ตอนนี้ติดฝนอีกแล้วนะจ๊ะ ดูดิ เนี่ยนั่งรอฝนอยู่ข้างเซเว่นวันนี้ก็ไปกับพี่ตู่นะ เซียนตู่คนดีคนเดิมเช่นเคย แต่ตอนนี้แกยังไม่มา ผมก็นั่งรอเนี่ย เนี่ย เนี่ยชุดเปียกฝน ไม่รู้ว่าจะได้คลิปหรือเปล่า จะตีได้หรือเปล่า จะฝนตกหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ไปดูตามหน้างานแล้วกัน แต่คิดว่ามันก็น่าจะต้องใส่เสื้อกันฝนนี่แหละตีเหยื่อปลอม เพราะว่ามันน่าจะตกทุกวันนะ ช่วงนี้พายุเข้าพอดีนะวันที่แปดแต่โอ้โห ย่ำแย่เลยจริงๆ ไม่เคยมาถูกจังหวะจริงๆนะ ก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามรับชมกันต่อไปนะ ดูด้วยว่าผมทุ่มทุนแรงกายแรงใจขนาดนี้แล้ว ยังไม่กด ซับสไครบ์ ให้กันอีกเหรอ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันดีกว่าครับ ไปลุย เอาแล้ว เปียกขนาดนี้ เอาไงดีล่ะทีนี้
จังหวะเจ้าอากาศเย็นๆอากาศจี๊บขึ้น ฮะ นี่ไงถึงดีระหว่างกัน ที่เก่งน่าจะเห็นครบจากนี้หรอ ที่เก่งครบจากนี้แล้ววะเขาหลังไม่หรอ มามาแล้ว ไหน ไม่ใช่นะ
แผลเก่ากะ โอ้โห
จะบ้าหรือไงไอ้
ปักนี่เลยดู
เต็มห้อง
อืม เริ่มมาเด้อเริ่มรำคาญอย่างเจ้าแหละ
ฟังเสียง
อ่ากะ
วีดวาดวีดวาด
วีดวัดวีดวัดไง ถ่ายไว้ก่อน
น่าปะติ้วปลาได้ครับยกกันหน่อย
อ่ะจังหวะนี้ชะโดป่าไม่เข้าท่าไม่ work นะมารอเฝ้าปลากระสูบขึ้นฝูงดีกว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอรับชมกันในคลิปว่าตอนนี้ต้องใช้ความใจเย็นนะผมก็มาพากทีหลังเอา
ได้หัวได้บัก
อืม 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 อืม
แค่ได้นี่เอ้า
มา
มา มา มา
อืม <laughs> โอ้ยตัววิ่เฉียวไป <laughs> ดีดออกมาดีนะ
มันกล
ยุบก่อนนะ
หงา
อืมอืม
อ่าแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะผมก็โดนชะโดอีกตัวนะเป็นการตีสุ่มนะตัวนี้
อืม
ก็คือ ไม่ได้เปิดกล้องอีกเช่นเคยมากดทีหลังตอนมันกัดแล้วนะก็ไปตามรับชม
น้ำค้านก่อนอืมอืม อืม
กลมกลม
อืม
นี่แน่บัลำคาญมาเหรอหืม
เอา ว่า
หืม
กำ
บัลำคาญมาเหรอ
นั่นมันโดนอย่างมันนี่ตั้งคาง
โดนยิงกะ
ดูพอแผลมันดู
โดนยิง
เนาะ อืมกินใบพัดแล้วเนี่ย
เชียว
อืม
เป็นน้ำหน้า
อืม
มาตายลำคาญแล้วเหรอลำคาญต่อ
ลำคาญต่อ อืม
เออนี่เอาป่าตัวเข้าบ้านมา
เออ
เอาไปตัวรอบไหน
มาแต้มที่สองนะตอนนี้ เสียดายไม่ได้ขับกัดนะทุกคนปิดกล้องพอดี มันจะดู หน่อยๆไปตามหาแต้มต่อไปฮะกับพิมพ์ อะไรอ่ะสามจุดแปด
โอ้โหลงไปละ
ไอ้สับ
ดูตัว
พี่ตัวขวานตันอยู่น่ะ
นี่กับปะโคบอ่ะ
เออเป็นลิโต้
เออ
ไอ้สัส พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
หานี่ปะก็
เคาะจะดี
กะพี่ว่าเดี๋ยวพี่โตนี่มาขวาน
อะไรก็ได้ เอาไปโอ้ไป
เป็นลิโต้
เออแต่เข้าห้อง สมาชิกให้ปลูกกี่ตัวละ
เดี๋ยวสองฟุตนะ ใส่เป็นมีด
อุ้ย เฮียเฮียเอ้ยเอาแล้ว
ตัวตะเกียบ
ตีเดิมเลยอ่ะ
โอ้ย ครบกันนะ
อย่าง
เออ
ตะกี้เขายังกินเหรอ ดังนะ
ว่าใจอย่างนั้นเนี่ย พิมพ์กะ
นี่ผมกดให้ติ๊กต็อกนะ
อ๋อ
หน่อยเก่าๆได้
ซิกิ้งนี่หว่า
หรือว่านวลๆเอาหลัง
เดี๋ยวเอาหลังกินกัน
มันอะไรวะ
นะ เออว่ะ เอา
เออเออ
กล้องนี่มันก็
เอามาก่อนอย่างนี้ เอ๊ะ อ๋อตีเหลี่ยมได้ นับหนึ่ง ฮะนับหนึ่ง ตะกี้ไทยซ้ำไหมอ่ะ
ติดรุดเลยนะ
นับหนึ่ง ประตูผมนับหนึ่งแล้วนะ นับหรอ นับก็ได้ ผมได้ปลาตัวน้อยๆที่คิดได้ถ่ายกัน
ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่
ผมพี่ได้ถ่ายกันผมทุกอย่าง
เอาไม่ได้ถ่าย
อ๋อ เอาอีก ผมมันได้มาให้กันเลย
ผู้ประสบภัย
เขาเอียงอย่างเอียงเหรอ
หนาวอีกแล้ว
นี่ไง
ก็มีทุกอย่างเลย
ที่เป็นชุดอ่ะ
โอ้
น่าอยู่นะเออนะน้องพูดพอที่เป็นทุนพ่อมทุนเป็นท่านดีซื้อมาน่ะ นี่ก็ เดี๋ยว
ระหว่างรอฝนหยุด
โอ้โหอยู่ล็อกไหนจำไม่ได้ แต่เห็นอยู่วันนั้นหยิบออกมาอยู่
จะมีก่อปืนนี่อ่ะจะซื้อ ลึกหน้า
โอ้ย นี่นี่ อืมอะไร
แฮนด์ไลน์
มีกินกันสามตุ้ม อยู่เหมือนอ่ะ ที่แน่มันจะถึงปืนก่อนเนาะ
น่าจะลึก
ตอนสกิลไม่ได้เนี่ยสมองเลย
อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมหมดนี้ก็สองสามแต้มนะเท่าที่เห็นในคลิปก็สภาพอากาศไม่เป็นใจ ขอสัมภาษณ์นะครับวันนี้ หมดคำจะพูดจริงดูพายุตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะตอนนี้เนี่ยห้าโมงกว่าเกือบหกโมงเนี่ย ก็ยังพอมีให้กัดยังพอมีให้สนุกอยู่นะกับเขื่อนกิ่วลม โอ้โหหน้ามืดเลยแสงไม่มี ไปถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TUL Fishing ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อไต่บอสเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะอ่ะไปพร้อมแล้วก็ตามรับชม